สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงภาวัตนาทิพงษ์ชื่อเล่นชื่อภูมิใจค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเกาะหนูเกาะแมว เป็นนิทานพื้นบ้านของภาคใต้จังหวัดสงขลาค่ะ
นิทานชื่ออะไรคะ
นิทานชื่อว่าเกาะหนูเกาะแมว เกาะหนูเกาะแมว วันหนึ่งมีเรือล่องมาที่สงขลา พ่อค้าก็เห็นหมากับแมวที่น่ารักน่ารักส่งเสียงร้องเหมียวเหมียวกันสนุกสนาน พ่อค้าก็เลยซื้อเหมียวกับหมา แล้วก็เอาขึ้นเรือไปด้วย แล้วนั่งอยู่ไปนานๆ หมากับแมวก็บอกว่าเอ้ยเบื่อจังคิดถึงสงขลาจัง แล้วก็นั่งกัน แล้วก็วันหนึ่ง เขาไปเจอลูกแก้ววิเศษ ลูกแก้ววิเศษ แล้วเขาก็วิ่งไล่ตามแมวก็วิ่งไล่ตามหนู แล้วแมวก็วิ่งไล่ตามหนูบอกว่า หนูก็บอกว่าเฮ้หนู เธอไปหยิบลูกแก้วให้ฉันหน่อยได้ไหม แล้วหนูก็กำลังกินชีสอยู่อร่อยอร่อยแล้วแมวก็วิ่งไล่จับกับหนู แล้วสุดท้ายหนูก็บอกว่า ฉันจะทำตามที่เจ้าบอก แค่ไม่ต้องกินฉันได้ไหม แล้วหนูก็ไปหยิบลูกแก้วมาแล้วหนูก็รู้อยู่ว่าลูกแก้วนี้มันมีพลังอะไร แล้วมันมีพลังวิเศษคือ ใครได้ลูกแก้วคือจะว่ายน้ำเร็วแล้วไม่จมน้ำ แล้วก็แมวกับหมาแล้วก็หนูเขาก็ว่ายน้ำแข่งกันมา แล้วหมาก็จะบอกว่าฉันจะไปง้อที่สงขลานะ แต่ตอนแรกหมาคิดว่าจะหยุดเขาได้ คือว่ายไปข้างหน้าแล้วก็พูดบุ แล้วหมาก็พยายามว่ายไปช้าๆแล้วหนูกับแมวก็ไล่จับกัน แล้วหนูก็ตกใจ ลูกแก้วก็หล่นจากมือ หล่นไปใต้น้ำทั้งสองก็ถึงเป้าหมายสุดท้าย ตายลงไปในทางเล กลายเป็นเกาะหนูเกาะแมวในรูปค่ะ เกาะใหญ่คือเกาะหนู เกาะเล็กคือเกาะแมว หมาก็ว่ายน้ำไปถึงสงขลาแล้วหมาเหนื่อยมากหมาก็เลยตายเกิดใหม่ มาเป็น เขา ตังกวน และตอนนี้ ที่ชายหาดสงขลาก็มีรูปปั้นหนูกับแมวทุกคนจะได้ระลึกถึง นิทานเกาะหนูเกาะแมวเรื่องนี้นะคะ จบแล้วค่ะ
สองสาม
เรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ เราดูว่าภูมิใจ จะมีอะไรมาโชว์เพื่อนๆคราวหน้าบ๊ายบาย